หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยตู้กาชาธาตุยอดนิยมกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะอ่าหลังจากที่เราแบบว่าได้เปิดไปเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สามไปนะครับผมซึ่งก็โอ้โห อ่ะได้มาหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูได้แล้วกันไปช่วยลุ้นดูพร้อมผมหน่อยแล้วกันนะฮะส่วนคลิปนี้มาลุ้นดูอีกคลิปกันแล้วกันนะครับผมนะในส่วนของ ไอ ดี ที่สี่นะในคลิปนี้เดี๋ยวเปิดดูเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> จะได้ไหมหรือไม่ได้อะไรยังไงนะครับผมก็ออกหน่อยแล้วกันนะฮะบอสมืดคืออยากได้จริงๆคือถ้าได้ทุก ไอ ดี มาเนี่ยก็คงแบบว่าโหดขึ้นเยอะแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นตัวค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวเชียวนะครับผมตัวบอสมืดนะฮะ ก็ หวังว่าจะได้หน่อยละกันนะ ไอ ดี นี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะลุ้น ไอ ดี ถัดไปแล้วกันนะเป็น ไอ ดี ที่ ห้ากับหกนะส่วนคลิปนี้เดี๋ยวลุ้นเป็น ไอ ดี เดียวก็แล้วกันนะฮะเมื่อกี้ได้ตัวกระชามีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะเดี๋ยวซื้ออีกสองตัวแล้วกันนะฮะสี่เก้าห้าสิบ ให้เป็นแบบว่าได้เปิดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบใบไปเลยผมจะเปิดแบบว่าหมดแม็กหมดอันนี้เลยนะผมตัวกระชาหมดก๊อกเลยนะฮะอ่ามาลุ้นดูเลยกันแล้วกันนะฮะผมจะได้บอสมืดหรือเปล่าภายในหนึ่งร้อยห้าสิบใบหนึ่งร้อยห้าสิบตัวกาชงกาชานะฮะ <laughs> อันเน็ตเป็นไรเนี่ยโอเคมาแล้ว อ่าอีกใบหนึ่งนะฮะโอเคซื้อไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปลุ้นเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะบอสมืดแล้วก็ sally ไอดอลนะฮะอ่า sally ไอดอลนี่ผมยังไม่ค่อยจะมีแทบจะทุกตัวไอ้แทบแทบจะทุก ไอ ดี เลยมั้ง อ่าถ้าได้มาก็โอเคแหละนะครับผม อ่าอ่าอ่าล่าสุด <coughs> อ่าขออภัยอ่าล่าสุดก็เพิ่งเปิดได้ ในส่วน ไอ ดี หลักเอ้ย ไอ ดี ที่สามนะไอ sally ไอดอลนะครับผมก็อ่ะได้มาก็โอเคแหละ <laughs> ไม่ออกบอสมืดนะฮะ อ่า แต่ก็หวังว่า ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่สี่จะออกบอสมืดกันละกันนะครับผมนะมาลุยกันเลยนะไอ้นี่ผมเปิดตอนที่มัน เพิ่มโอกาสมาแรกๆนะแต่ว่ามันเลยน่าจะประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเห็นจะได้นะเออแต่ว่าถ้าเปิดตู้แบบตอนมันเพิ่มโอกาสใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยคือผมผมก็ว่ามันออกได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเอ่อแบบว่าหลังๆอยู่นะผมว่านะฮะ คือตู้มันมานานแล้วอะไรเงี้ยครับผมมันเหลือเวลาอีกวันสองวันสุดท้ายอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะผมเคยเปิดแบบนี้ละ <laughs> นานๆที่จะฟุกเปิดได้นะฮะอืมก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นละกันนะ ไอ ดี ที่สี่มาลุยกันเลยฮะเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ มาครับผมมาฮะอือหือบัฟโดนผมด้วยก็เยอะบัฟโดนให้ผมได้ก็ได้ยิ่งดีนะฮะอืม บัฟโดนให้ผมหน่อยนะฮะกดไลค์นะครับผมขอบคุณครับผมมาฮะจัดไปเรื่อยๆผม ลุยต่อยาวๆตัวกระชงกาชานะครับผมส่วนรูบี้แน่นอนก็คงต้องเก็บนะครับผมนะเออวันนี้เป็นวันอ่ารับรูบี้ด้วยนะครับผมนะ reset ลีอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผม อ่า ก็ รับรูบี้มาเพื่อนๆเนี่ยจะ อ่ามาเปิดกาชาธาตุยอดนิยมต่อเลยไหมหรืออะไรยังไงก็อ่าแล้วแต่เลยแล้วกันนะฮะหรือจะเก็บไว้เปิดเกียร์ปีใหม่ก็ได้นะครับผมหรือจะรอเปิด Ranger เดือนหน้าก็ได้นะครับผมนะเดือนหน้าก็เป็นตัวกันบินนะฮะเออนะฮะก็ นั่นแหละนะฮะถ้าเจอธาตุเอ้ยไม่ใช่สิถ้าเจอตัวกันบินโหดๆเอ้ยถ้าเจอตัวบินโหดๆก็อ่ะรอเปิดกันบินดีๆก็ได้นะครับผมนะ มา reset เรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้มันไม่ออกสักทีนะฮะ รีหน้าเกมเข้าใหม่ สักแป๊บหนึ่งมันจะเป็นไรไปนะฮะดูดิว่ามันจะช่วยได้บ้างไหมหรือว่าไม่ช่วยวะ <laughs> มา อาจจะรีความเกลือไปให้แล้วก็ได้นะครับผมนะ อ่าส่วนโชคก็จะมาทับแทนทบแทนอะไรประมาณนี้ นะว่าแต่เอ้ย นึกว่าจะเน็ตช้าซะละมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ยังไงมาแล้วใช่ไหมบอสมืดจ๋าขอสักทีเถอะนะบอสมืดเอ๋ยมาเหอะบอสนอกกฎหมายโอ้ย ไม่ใช่บอสแล้วเนี่ยมันหนอนแล้วเฮดเวิร์ดแล้ว บอสคนนอกกฎหมายของข้าได้ไหมจะได้บ้างไหมเนี่ย โอ้ นี่ใจคอจะไม่ออกให้สักไอดีเลยงั้นหรือ มาครับผม มาแล้วใช่ไหมจึ๊บอือหือ ไซมอนตัวเกลือนะฮะ <laughs> เกลือจริงเออ ถ้าไม่ออกนะก็นั่นแหละซีรีส์ออก sally ไอดอลก็ได้นะหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ พวกโคนี่อะไรเงี้ยก็ออกมาก็ได้เหมือนกันนะอืมอย่างน้อยก็ อ่าปั้นเป็นร่างไฮเปอร์แม็กก็เอามาใช้ไอ้อะไรนะไออันนี้ก็ได้นะไอความสามารถ ไอโล่สมบูรณ์แบบนะครับผมเอ่อสองนะเวอร์ชันสองเออมันก็ อือคือใช้งานได้ดีอ่ะเออนะฮะ มันจะใช้งานได้ดีอยู่มันแบบยืน ได้นานอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับความสามารถอันนี้เนาะในส่วนของสร้าง บาเรียสมบูรณ์แบบเอ้ยนี่ไงเอ้ยเพิ่มโอกาสจริงนี่ไงมังกรนะฮะ นี่มูนอ่านี่คนนี้เอาคนนี้นี่เอาคนนี้คนหนูก็ได้นะครับผมนี่ ดูดิหันมาขนาดนี้มันจะยังเพิ่มโอกาสไหมเมื่อกี้ก็ได้ มูลมังกรมาแล้วอ่ะ ขอเป็นโคนี่ได้ไหมเออ <laughs> โคนี่จริงโอ้ยอ่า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 ไม่เป็นไร <laughs> โคนี่ก็ใช้โคนี่ตัวนี้ก็ใช้ได้แต่ว่า อ่าผมไม่ใช้ดีกว่าเพราะผมมีสายพลังอะไรเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะแล้วแม่จะลิ้นพันไปไหนเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยหน่อยละกันนะครับผมเนาะมาฮะอือหืออันนี้ก็ยังตกเกลืออยู่นะ บอสมืดบอสมืดบอสมืด ต้องการอย่างเดียวคือบอสมืดนะ อ่ายังไง ขายมาแล้วอ่ะหลายทีแล้วปึ๊บโอ้เป็นตัวแบบใหม่นะ เป็นการบินนะครับผม ตั้งแต่เดือนรอบไหนไม่รู้แหละครับผมแต่ว่าเพิ่งจะมารอบแบบ จะล่าสุดอะไรประมาณนี้เลยเนาะตัวนี้นะครับผมน้องชิชินะฮะ ก็ <laughs> ได้มาทำไมอ่ะไม่ใช้อยู่ดีนะฮะเออ ขอตัวบอสมืดดีกว่านะ มาที่เธอนะบอสมืดเอ๋ย <laughs> อยากให้มาจริงๆต้อนรับอาแขนโอ้ยบอสไม่มามาเป็นบราวแทนนะฮะ อือหือ ความเค็มนี่มันอะไรกันครับโอเคมา รอบนี้ยังไงตัวกาชาโอ้โห สงสัยต้องเปิดด้วยรูบี้อย่างเดียวแล้วมั้งนี่ถึงจะได้ครับผมหลังๆนะหลังถ้าเปิดแรกๆนะครับผมตอนที่มัน อ่าตู้เพิ่มโอกาสใหม่สดๆร้อนๆหรือเพิ่งมาอะไรเงี้ยเปิดตั๋วเนี่ยมันจะได้ง่ายอยู่อันนี้หรือเปล่าอันนี้อันนี้มันใช่จริงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่ผมเคยเปิดมาก็เป็นลักษณะแบบนี้ จริงๆนะเออ แต่ว่าบางตู้คือเปิดแรกๆเนี่ยมันก็เกลือก็มีบ้างนะแต่ว่าพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เปิดได้ก็มีเหมือนกันนะฮะ เออแต่ว่า นั่นแหละตู้มาปุ๊บเปิดปั๊บทันทีผมว่ามันมีสิทธิ์ลุ้นได้มากกว่านะอันนี้คือ ถามว่ามันจริงไหมอันนี้ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอ่ะผมก็คิดเห็นว่ามันจริงอยู่นะเออก็อ่ะคอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเออมันจริงหรือเปล่าเพื่อนๆเคยเปิดแบบนี้แล้วมันได้ค่อนข้างที่จะเยอะหรือเปล่าในแต่ละรอบนะครับผมมาพูดคุยกันหน่อยเนาะเออในส่วนของการเปิดกาชานี่แหละนะผมเปิดนั่นแหละเปิดไม่รู้กี่ครั้งแหละนะฮะคือ <laughs> มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าตอนเอ่อที่มันแบบว่ามีตู้แบบว่ามาใหม่หรือมาแรกๆอะไรเงี้ยนะครับผมเออทั้งไม่เพิ่มโอกาสเอยหรือเพิ่มเอยเนี่ย มันก็มีบางรอบที่มันแบบว่าเปิดไม่ได้เกลือนั่นแหละนะฮะ <laughs> หรือบางรอบก็คือเปิดได้อยู่นะครับผมแต่ส่วนใหญ่คือ จะเห็นคนเปิดได้เยอะนะ เออนานๆจะมีคน เอ่อแบบเปอร์เซ็นต์น้อยนะฮะแบบว่าจะเห็นในส่วนของการเกลือนะครับผม แต่อันนี้คือผมน่าจะเกลือแล้วใช่ไหมเปิดมาขนาดนี้เรายังไม่เห็นวี่แววบอสมืดเลย <laughs> เฮ้ยตลาดวายแล้วเหรอ อย่าพึ่งสิ ไอดีซีของผมก็อยากเกิดเหมือนกันนะ เป็นมันเป็นไอดีที่ดวงดีแสงมืดนะเฮ้ยอย่าให้ได้ <laughs> ลบฉายานี้ออกได้ไหมไอดีนี้เออคือไอดีเป็นไอดีเดียวมั้งที่แบบว่ามีแสงมืดตัวดีๆนี่เยอะแล้วก็ อ่าปั้นแม็กอะไรแบบนี้ได้เยอะด้วยนะครับผมไหนจะมีเก้าดวงเก้าดาวหรือร่าง hyper max อะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> นั่นแหละเพราะฉะนั้นฮึบโอ้โห ถ้าไม่ออกจริงๆเดี๋ยวไปรออ่าตู้โคตรแสงโคตรมืดต่อก็ได้แล้วถ้า แล้วถ้าตู้โคตรแสงโคตรมืดไม่ออกอีกเดี๋ยวผมจะไป อ่าปั้นตัวกันบินอันนี้เลยนะครับผม <laughs> ผมมีอยู่นะตัวกันบินมูลลดน้ำหนัก <laughs> นะครับผมไอดีที่สี่นะ อามาสิบห้าใบสุดท้ายแล้วดูสิจะออกบ้างไหมเนี่ย มันไม่เห็นวี่แววเลยใช่ไหม เฮ้ อยากจะร้องไห้ <laughs> เออ ยังไง รอบนี้ เงียบกริบใช่ไหมโอ้เรียบร้อย หมูป่านะฮะ <laughs> โอ้ย ดีใจคอจะไม่ให้เลยใช่ไหม นี่จะให้แค่ ธาตุปกติยอดนิยมอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮึบอือหือ แล้วก็ไม่ได้ออกโคนี่ด้วยนะ ออกเป็นในส่วนของตัว มูลนะครับผม <laughs> มูลมังกรนะฮะเออซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้นะ ถ้าจะใช้ใช้โคนี่ดีกว่า เอาฮึบรอบนี้ยังไง โอ้เรียบร้อยเกือบไปนะครับผมนะ โอ้ยเศร้าเหลือเกินนะฮะ มาเดี๋ยวจัดอีกสักรอบหนึ่งไม่อยากยอมแพ้ <laughs> มาห้าห้าสิบรูบี้ เผื่อจะจั่วติดบอสมืดนะชายรูบี้ยึบอือขึ้นมาแบบนี้ไร้ธาตุแน่นอนเรียบร้อย เกลือไปนะฮะ อ่ะขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมจนมาถึงขนาดนี้นะครับผมก็ขอให้โชคดีมีชัยเปิดกาชาให้มันได้ก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมโอ้ยเศร้าสวัสดีครับ